สำหรับ first jobber ที่กำลังมองหาคอนโดในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ The Mat สาทรท่าพระตอบโจทย์สุดๆ ค่ะ การเดินทางสะดวกมากอยู่ห่างจาก บี ที เอส ตลาดพลูเพียง สามร้อย เมตรค่ะ พาชมห้องแรกนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง two bedroom นะคะ ภายในห้องตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งห้อง วางสัดส่วนได้ลงตัวมากๆเลย ภายในห้องนอนก็สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆ แถมห้องนี้ยังมีห้องน้ำในตัวอีกนะคะ อีกหนึ่งห้องนอนนะคะที่ไม่ใหญ่มากแต่ถูกออกแบบมาได้แบบลงตัวสุดๆ ทั้งการ built-in เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะคะ ลงตัวสุดๆเลย มาต่อในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้จะไว้เป็นโต๊ะทานข้าวหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ลงตัวสุดๆ แล้วมีพื้นที่ไว้สำหรับปาร์ตี้ยามเลิกงานอีกด้วยอ่ะ หรือว่าจะทำอาหารก็ได้นะ พาไปชมอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง one bedroom ขนาดห้องไม่ใหญ่มากแต่จัดสรรพื้นที่ได้ลงตัวมากเลยค่ะ จึงทำให้ห้องดูกว้างและมีพื้นที่ใช้สอยเยอะ เหมาะมากสำหรับคนที่มีงบประมาณในช่วง สอง ล้านต้นๆนะคะ และกำลังมองหายูนิตที่มีจำนวนน้อย ผู้คนไม่พลุกพล่านห้องนี้ใช่สำหรับคุณมากเลยค่ะ ซึ่งทั้งสองห้องที่กล่าวมานะคะ เราสามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวก็เข้าอยู่ได้เลย คุ้มมาก ส่วนกลางของที่นี่ไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะ จัดเต็มมากสำหรับคนที่มองหาความสะดวกสบายครบครัน ขั้นตอนการยื่นเอกสารไม่ยุ่งยากเตรียมแค่บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หนังสือสัญญาจ้าง เอกสารยื่นภาษี statement ย้อนหลัง หกถึงหนึ่ง ปีค่ะ ดอกเบี้ยคุ้มมากผ่อนล้านละ สามพันสามร้อย บาทเท่านั้น ไม่ต่างจากที่เช่าอยู่เลย ยิ่งอายุน้อยก็ยิ่งผ่อนนานไปอีกสำหรับคนที่สนใจติดต่อเดอะแมทสาทรค่ะ